สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแม็คโครซิ่งอีกคลิปนะครับ มาวันนี้ พามาดู แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด ไถนาแต่รุ่งเช้าเลยครับ เออ เอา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  <laughs> โอ้นาดินทรายครับไถง่าย น่าจะของเพิ่นครับ นาตัวเอง นาเจ้าของรถครับ อืม สิเฮายังเหรอ ธรรมศาสตร์ของหมา โอ้ย ลอยสัวบ่ขาซะเนาะ ถึงล่ะ โอ้ย อ่ะ ดู แอล ห้าศูนย์ ครับ ไถดีแล้วรถใหญ่ๆ มันก็ไม่ใหญ่มากมันพอดีพอดีครับกับ งานนา ผานหกครับ ใบยี่สิบสี่ ใช่ไหมใบยี่สิบสี่หรือใบยี่สิบหกยี่สิบสี่ครับ ของรถไถฟอร์ดเนาะคอยใบยี่สิบหกเนาะ ใส่ตัวต่อ คลัตช์นิ่มด้วยครับ นี่นาเข้าหมดครับเจ็ดสิบกว่าไร่ ละแวกนี้ ใช่หมดเลยครับเนี่ย ซื้อรถไถมันก็ไม่แปลกหรอก นาเยอะ เดินตามไม่ทันครับ กำลังจะหกโมงนะครับ เช้ากรีดยางเสร็จ เจอพอดี เดี๋ยวนับนับจอมปลวกกันครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ <laughs> เฉพาะ บริเวณนี้นะนี่บริเวณนี้นี่ แกบอกว่าอยากเอาออกแต่มันเป็น นา อะไรล่ะ นาป้านะครับแกทำคนเดียวหมดนาป้าแก แล้วเวลารถเกี่ยวเขามาเกี่ยวเขามาโยกอยู่ข้าง จอมปลวกอย่างนี้นี่ก็รอยเยอะแกว่าไถก็ยากทีนี้ มีแต่รอยรถเกี่ยวแกว่า นาแปลงใหญ่ๆแทนที่จะได้วิ่งตรงๆไปดีๆแกว่า ได้มาหลบจอมปลวก นี่ตัวเองก็ไถยากด้วย นี่นี่ครับนี่นี่มันเป็นแบบนี้ <laughs> ตัวเองไถก็ต้องมา ถอย เสียบเอา ข้างจอมปลวกข้างอะไรอีกขางโพ่นนะครับ ยาก วันนี้ก็จะได้รับบท เป็นโชเฟอร์แมคโครอีกแล้ววันนี้นี่ เก็บขี้ยางเสร็จโทรมาเลยเมื่อวานนี่รู้ เวลาจริงๆเท่าแก่ พรุ่งนี้ก็จะได้ไถนาครับ วันนี้จะไปขับให้เขาหนึ่งวันพรุ่งนี้จะได้ ไถให้เขาปลูกข้าวโพดครับ อืม ไอ้หนุ่มเวทม่วงครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คูโบต้าเจริญชัย มีวัดบูธวัดอะไรด้วยนะครับ เต็มที่เลย ขี่ไถสาดดีครับ แกเป็นคนชอบ แต่งรถครับดูแลรถดี ตอนเย็นล้างทุกวันนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้รถเปื้อนข้ามคืนนะ ไปถึงบ้านจอดให้เครื่องเย็นหน่อยก็ ล้างไม่งั้นนอนไม่หลับแกว่า น้ำคลองก็มาแล้วครับเปิดน้ำมาแล้วชลประทาน อยากได้สักคันนะครับแต่ไม่รู้จะเอาไปไถที่ไหน งานมีไม่ถึงร้อย แต่ละเจ้าแต่ละเจ้า ผมก็ได้แค่สี่สิบห้าสิบไร่เอง ลูกค้าหายหมดครับ รถมันเยอะ ญาติผมก็ซื้อมาอย่างคันสี่ศูนย์นะ ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นญาติกันทีนี้งานมันก็ต้องแบ่งกัน ก็ต้องแบ่งกันออกครับ เมื่อก่อนงานที่เขาไปไถนั้นคือผมได้หมด พี่ชายผมมันไม่ทำเอาด้วยเลย พอเขาเรียกก็ ไม่มีเวลาไปทำครับ ทีนี้พอจะมาทำจริงๆลูกค้าก็ไปเจ้าอื่นหมดแล้ว ก็เลยกลายเป็นเสียลูกค้าครับ แล้วเวลาทำงานก็ไม่ค่อยใส่ใจทำ ทำหลายอย่างครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใส่ใจทำหรอก คือทำงานหลายอย่าง มาก็มาสายทำได้วันละไม่เยอะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ